ย่างตกหลุม เฮ็ดคืองามแท้ อีกหนึ่งดอก ดอกนี้คืองามแท้
อย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้นำด้วยจ้า
สวัสดีจ้า มาพ้อกับบักกันตะ กับคุณยายบุญ และคุณพี่หยุด ครบอยู่นี่ นั่นอีกหนึ่ง เดี๋ยวไปลุ้นนำกันตะว่าสิหมานบ่
สองคืน
นี่ดอกแรกแหกหมานเฮา เห็ดตะไคร้ ขาเน่า แข็งดี อีกหนึ่งดอก นี่ ดอกงาม เบิ่งดอกนี่ล่ะ ฝังอยู่ในดินพุ้น นี่
แม่ดอกนี้ทั้งนั้น ปูอยู่ไหนย่างไป โพ้นน่ะ
นี่ ฮอยคนเหยียบเลยนี่ แม่นอีหลี ย่างตกหลุม เฮ็ดคืองามแท้ เนาะ สองดอก
กูกระเตือนบ่
คือสีงามแท้ หนึ่งจุ่ม ดอกนี้คืองามแท้ อีกหนึ่งจุ่ม สองดอกตัวนี้ มาจ้า เบิ่งผลงานเฮา นี่ได้ซุปหนึ่ง มีแต่เห็ดตะไคร้ล้วนๆ เลย เห็ดน้ำหมอก มีแต่ดอกแข็งๆ งามๆ ประมาณอยู่
ซุปอยู่
มันนี่ เบิ่งแผนกดัง คนดัง
มือซุ่ม
สุดยอดคัก
มือซุ่มอันดับหนึ่งนะยุ่งละ
คนไฟแรงเนาะ
คนมีไฟ ตาคนมันมีไฟ เห็นกล้องแล่นลี่ลิ
สวัสดีครับ จะกลับบ้านแล้วจ้า สำหรับมื้อนี้ ขอบคุณจ้า
โอ้ ดีเว้ย